ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ในคลิปวันนี้นะคะแอดมินก็จะมาแนะนำเกมมือถือออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่น ประจำเดือนมกราคม 2024 นั่นเองค่ะ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนั้นนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วย มาดูกันนะคะว่าในปีนี้จะมีเกมอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นกันบ้างนั้น ก็เริ่มต้นปีด้วยเกมออฟไลน์นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันนะ ขอให้ผู้ติดตามของแอดมินนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็คิดอะไรสมดังปรารถนานะคะ แล้วก็ติดตามช่องของเราไปตลอดกันด้วยนะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปกันด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูกันด้วยที่ตัวเกมแรกกันเลย let's go ในตัวเกมที่ 1 นะคะ มีชื่อว่า Mini Farmstay ตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Simulation Idle RPG นะ ที่เรานั้นจะได้รับหน้าที่ในการบริหารจัดการฟาร์มที่ยังไม่มีอะไรเลยนะ ให้ได้เป็นฟาร์มสุดยิ่งใหญ่แบบครบวงจร ที่มีทุกอย่างที่ฟาร์มควรมีนั่นเองค่ะ พร้อมทั้งเรายังได้ตกแต่งสถานที่ให้สวยงาม เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากภายนอก เพื่อสร้างรายได้จำนวนมหาศาล แล้วก็นำไปพัฒนาฟาร์มของเราให้ดีต่อๆไปนะคะ ในเกมนั้นเราจะได้พบกับภาพกราฟิก 2 มิติสไตล์ pixel art ที่มีความสวยงามและก็น่ารัก gameplay นะคะก็เรียบง่ายที่เราต้องทำฟาร์ม ขายของสร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ๆ พร้อมทั้งบริหารจัดการเงินให้ดี และบอกเลยนะคะ ตัวเกมนี้มีภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบกันให้เราได้เอาไปเล่นกันด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดู ต่อกันด้วยเกมที่ 2 ชื่อว่า SpongeBob SquarePants โดยตัวเกมนี้เป็นเกมผจญภัยเกมใหม่ล่าสุดจากการ์ตูนเรื่อง SpongeBob โดยครั้งนี้นะคะเราจะได้ติดตามการผจญภัยของ SpongeBob และก็ Patrick ในจักรวาลต่างๆ ที่แตกต่างกันออกไป หลังจากที่มีการขอพรจากน้ำตาเงือกที่ไม่เป็นผลนะ ถึงเวลานะคะก็ออกไปผจญภัยใน Multiverse สนุกไปกับมินิเกมที่แตกต่างกัน ในโลกที่โดดเด่นมากมาย ตัวเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ได้นำเสนอกราฟิกออกมาได้สวยงามมากๆ โดยองค์ประกอบกราฟิกภายในเกมนี้ ถูกนำเสนอในแบบ 3 มิติการ์ตูน ซึ่งตัวเกมนี้นะคะก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะรวมไปถึงรายละเอียดอื่นๆของฉาก ไม่ว่าจะเป็น NPC พื้นผิว รวมไปถึงองค์ประกอบฉากทั้งหมด ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นแฟนการ์ตูนเรื่อง SpongeBob นะคะ ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ 3. Garten of Banban 6 ตัวเกมนี้เป็นเกมแนวสยองขวัญนะคะ ที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากความน่าสะพรึงกลัวครั้งยิ่งใหญ่ โดยที่ตัวเกมนะคะก็จะให้เราได้ทำการสำรวจโรงเรียนอนุบาลบันบัน เอาชีวิตรอดจากความน่าสะพรึงกลัวนะคะเปิดเผยความจริงเบื้องหลังสถานที่นั้น แล้วก็ต้องตามหาลูกของเราที่ได้หายตัวไปอีกด้วยค่ะ เรื่องราวในภาคนี้นะคะก็จะเกิดหลังจากเหตุการณ์ในภาค 4 ซึ่งเพื่อนๆนะคะจะได้ถูกบังคับให้หนีแล้วก็เจาะลึกเข้าไปในสถานประกอบการลึกลับ ที่เป็นโรงเรียนอนุบาล และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ในตัวเกมนี้กันเลยนะ สนใจก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ 4 Nova Fight เกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่นนะคะ ก็เป็นเกมแนวต่อยมวยนั่นแหละ คือเพื่อนๆนะคะสามารถเลือกรายชื่อผู้เล่นที่หลากหลายได้ ซึ่งแต่ละคนนั้นก็จะมีสไตล์และความสามารถเฉพาะตัวเป็นของตัวเองนะ เมื่อได้เลือกนักมวยที่ชื่นชอบแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆต้องเตรียมพร้อมที่จะครองการแข่งขัน ต้องบอกเลยว่ามีโหมดให้เลือกเล่นเยอะมากๆ จะมีในส่วนของการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่น่าตื่นเต้น หรือว่าใครต้องการไต่อันดับไปในโหมดลีกก็สามารถทำได้เช่นกัน และก็ยังมาพร้อมกับโหมดอาชีพ ที่มอบโอกาสในการสร้างนักสู้ของเราตั้งแต่เริ่มต้น เพื่อทำการตัดสินใจในเชิงกลยุทธ์ เพื่อกำหนดทิศทางการเดินของพวกเราไปสู่จุดสูงสุดอีกค่ะ ตัวเกมนี้นะคะมาพร้อมกับรูปแบบการต่อสู้ที่หลากหลายให้ได้เลือกเล่นนะทั้งคาราเต้ ยูโด กังฟู และก่อนอื่น ก็ไปเลือกเล่นกันได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันค่ะ ต่อมา Ice Scream 8 ตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสยองขวัญนะคะ ที่เราต้องช่วยเพื่อนจากแม่ชีสุดหลอน และชื่อเกมนะคะก็ได้บอกว่าเป็น Final Chapter กันอีกด้วย น่าจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะคะ โดยรูปแบบการเล่นนะคะ คือเราก็ต้องทำการสำรวจ และค้นพบที่ตั้งโรงงานสุดคลาสสิก และช่วยกลุ่มเพื่อนๆแก้ไขปริศนา เอาชนะมินิเกมต่างๆ ที่มีให้เลือกเล่นเยอะมากๆ และก็อย่าลืมที่จะหนีการไล่ล่าของ Evil Nun กันด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะตามเราไปทุกที่ เรื่องราวในภาคนี้นะคะ ก็จะต่อจากก่อนหน้านี้เลยก็คือ หลังจากที่ช่วยลิศออกจากห้องทดลอง ในที่สุดเพื่อนๆทุกคนก็กลับมารวมตัวกันอีกครั้งในห้องควบคุม แต่ความสุขนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะร็อกนะคะดันพบกับชาลี แล้วจึงตามเขาไปที่ห้องควบคุม ซึ่งพวกเขาก็ได้ถูกขังไว้ ตอนนี้พวกเขาก็ต้องหาทางออกจากห้องควบคุมในโรงงานอีกครั้งค่ะสำหรับภาคนี้นะคะ ก็มีอัปเดตเข้ามาคือเยอะมากๆนะ ใครที่สนใจก็ลองไปเล่นกันดูค่ะ ต่อมา Moto Depot เกมนี้เป็นเกมแนว simulator นะคะ ที่เรานั้นจะได้จำลองเป็นคนขับรถขนส่งประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งรถบรรทุก และก็รถยนต์ รถแทรกเตอร์ รถดัมและก็รถบัส โดยในเกมนี้ก็จะให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับประสบการณ์ในการส่งของ หรือว่าขนของต่างๆนะคะ แบบเต็มรูปแบบกันเลยค่ะ ฟีเจอร์หลักๆในตัวเกมนี้ก็คือจะมีรถนะคะมากกว่า 100 คันให้ได้เลือกเล่น skin ตัวละครต่างๆ ก็มีให้เลือกใช้ และยังมาพร้อมกับแผนที่แบบโลกเปิด แล้วถ้าพูดถึงเกมแนว simulator นะคะ ก็คือสภาพอากาศต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา และเราก็สามารถรับภารกิจได้ตามที่เราต้องการกันได้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ Project Breeze 2 Co-op ตัวเกมนี้จะเป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ที่ผู้เล่นนะคะต้องใช้อุปกรณ์ และเล่นอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อเคลียร์เป้าหมายให้ได้ ก็ตัวเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์กันเลยนะ ภายในตัวเกมจะมีถึง 7 ระดับพร้อมกับกับดักและศัตรูแบบสุ่ม และก็สถานการณ์แอคชั่นมากมายซึ่งแม้ว่าตัวเกมนะคะจะไม่ได้มีกราฟิกโดดเด่นอะไรมาก แต่วิธีการเล่นหรือว่าระบบภายในเกมนะคะ บอกเลยว่าสมจริงสุดๆ และยังมีระบบโหลดปืนและคลาสมากมายให้ได้เลือก ในส่วนของการควบคุมนั้นก็จะมีปุ่มการเอียง การโรยตัวมาให้ด้วยนะคะ แล้วยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแฮ็กข้อมูล flashbang โล่จราจรและก็อื่นๆมากมาย เหมือนที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่าเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์กันเลยนะ ใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ River City Girls เกมนี้เป็นเกมมือถือ ARPG ที่เรานั้นจะได้รับบทบาทเป็นสองสาวต๊อกต้อย และเตะไปทั่วเมือง ด้วยสัญชาตญาณดิบที่ได้มาจากการเป็นแฟนของเราชายเลือดร้อนอยู่แล้วสองสาวนะคะจึงมีทักษะในการใช้อาวุธต่างๆ มากมาย และนอกจากเนื้อหาปกติ ตัวเกมนั้นก็ยังมีระบบในส่วนของ Side Quest และการอัพเลเวลตัวละครด้วยนะคะแถมระหว่างทางก็ยังมีไอเทมประเภทต่างๆ หรืออาหาร เครื่องมือต่างๆ ในการเพิ่มค่าสถานะได้อีกด้วย ฟีเจอร์หลักๆของตัวเกมนี้ก็คือ จะมีแอคชั่นจังหวะสุดมันนะคะ ที่เล่นได้ 1-2 คนกันเลย ซึ่งก็สามารถไปต่อบลูทูธเล่นกับเพื่อนกันได้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับภาพกราฟิก pixel art พร้อมฉาก cutscene แอนิเมชันเพลงประกอบที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ด่าน6เขตเมืองใหญ่พร้อมกับร้านค้าและภารกิจเสริมอีกมากมาย อาวุธไอเทมต่างๆก็มีนะคะ ถ้าสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ เกมต่อมา Old School ถ้าใครที่ติดตามช่องแอดมินนะคะ ก็จะรู้ว่าตัวเกมนี้แอดมินเคยรีวิวไปแล้ว บอกเลยว่าสนุกมากๆนะคะ แล้วก็เกมมากๆด้วย ก็ตัวเกมนี้นะคะ จะเป็นเกมมือถือต่อสู้ในโรงเรียนมัธยม เกมนี้นะคะ เราจะได้เล่นเป็นเด็กนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งต้องต่อสู้กับเหล่านักเรียนสุดป่วน และก็อาจารย์ด้วยกันด้วย ตัวเกมนั้นก็จะมาพร้อมกับระบบการจับสิ่งของมาใช้ในการต่อสู้ได้นะคะ หรือใครที่ต้องการออกไปนอกโรงเรียน หรือว่ากลับบ้านก็สามารถทำได้เลยนะ เพราะว่ามาพร้อมกับแผนที่แบบ Open World กันด้วยค่ะ ดูไปดูมาตัวเกมนี้ก็มีความคล้ายกับเกมบูลลี่กันเลยนะ ซึ่งในเกมนะคะจะมีภารกิจให้เราได้ทำมากมายด้วย เช่น การไปเรียนวิชานั้นๆให้ตรงเวลา หรือว่าการไปเรียนคนอื่นๆนะคะ แล้วถ้าสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ Rally Horizon เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Racing ที่ให้เรานะคะได้สนุกไปกับการแข่งรถบนสนามแข่งทั่วโลก ซึ่งรถในตัวเกมนี้นะคะจะถูกแต่งสีออกมาเรียบร้อยแล้ว และเราก็ไม่สามารถแต่งเองได้นะ แต่ในอนาคตนะคะก็อาจมี part เสริมให้เราได้แต่งเพิ่มเติมกันได้ การเล่นในตัวเกมนี้นะคะ จะแข่งตามสนามต่างๆ เมื่อเล่นจบก็จะปลดล็อกด่านต่อไป ซึ่งแต่ละด่านจะมีแนวทางในการเล่นที่แตกต่างกันออกไปด้วย นอกจากโหมดการเล่นปลดล็อกด่านแล้ว ในแต่ละวันเราก็ยังได้ลองรถใหม่ๆที่จะวนมาให้เราได้ลองกันในโหมดพิเศษ หรือใครที่อยากเปิดทัวร์นาเมนต์ก็สามารถเลือกจัดเซตและชวนเราผู้เล่นคนอื่นมาเล่นด้วยกันได้นะ ก็สามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์กันเลย ถ้าสนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ Drone 5 เกมนี้จะเป็นเกมแนวแอคชั่นที่เราจะได้เข้าไปอยู่ในยุคของสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเองค่ะ นอกจากการเล่นแบบมุมมองบุคคลที่ 1 แล้ว ในตัวเกมนี้เรายังจะได้ควบคุม UCAV นะคะที่ดีที่สุด และยิงในแบบของเราผ่านชุดของภารกิจลับที่เต็มไปด้วยแอคชั่นมากมาย โดยก็ใช้อุปกรณ์และอาวุธสุดไฮเทคได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจรวดขีปนาวุธ ระเบิด เรือติดอาวุธ ปืนใหญ่และอีกมากมาย โดยที่ภารกิจของเรานะคะ ก็คือต้องขัดขวางการควบคุมของศัตรู ให้การสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด และโจมตีฐานศัตรูทั่วโลกไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ตัวเกมนั้นยังมาพร้อมกับโหมดซอมบี้ที่เราต้องควบคุมโดรนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกซอมบี้มาโจมตีเรานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่ากราฟิกจะไม่ได้เรื่นอะไรมากนะคะ แต่บอกเลยว่าตัวเกมแอคชั่นสุดๆเลย ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ Command Shooting Game ตัวเกมนี้จะเป็นเกมยิงปืนแบบ FPS นะคะ ก็มาพร้อมกับแบบออฟไลน์กันด้วย โดยตัวเกมนั้นก็เป็นเกมกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ที่จะให้เราได้ต่อสู้กับศัตรูเพื่อทำภารกิจที่สำคัญให้สำเร็จนั่นเองค่ะ ในตัวเกมนั้นเราสามารถใช้อาวุธและเกราะได้หลากหลาย ส่วนที่ดีที่สุดของตัวเกมนี้นะคะ ก็คือสามารถเลือกประเภทของอาวุธที่ต้องการใช้ได้ โดยก็จะมีตัวเลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปืนไรเฟิล ปืนกล สไนเปอร์ ปืนลูกซองและอีกมากมายกันนะ บอกเลยว่าตัวเกมนะคะบู๊แหลกมากๆ ใครที่สนใจนะคะ และก็ออฟไลน์ด้วย ลองไปดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ Dead on Duty ภายในเกมนั้นโดยเรานะคะต้องต่อสู้กับซอมบี้จำนวนมาก ในการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เกมนี้ก็มาพร้อมกับโหมดออนไลน์แบบผู้เล่นหลายคน และก็โหมดเล่นคนเดียวแบบออฟไลน์นะคะหนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของตัวเกมนี้นะคะ ก็คือมีอาวุธที่เราสามารถเลือกใช้จาก 12 อาวุธที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น M19 P90 AK และก็อื่นๆนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของ perk 10 รูปแบบนะคะ ที่มีความสามารถเฉพาะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมกันด้วย ไม่หมดแค่นั้น ตัวเกมนั้นยังมาพร้อมกับแผนที่ 6 แผนที่ที่แตกต่างกันอีกด้วย แต่ละแผนที่ก็มีความท้าทายและกลยุทธ์ของตัวเอง ซึ่งเราสามารถสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ และก็กำหนดกลยุทธ์ต่างๆ เพื่อที่จะกำจัดซอมบี้ได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเกมที่มีทั้งความบู๊ ความแอคชั่น และก็ภาพกราฟิกสวยงามมากด้วยนะคะ ถ้าสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงกับตัวเกมสุดท้ายกันสักทีนะคะสำหรับตัวเกมนี้ชื่อว่า Shadow Slayer จะเป็นเกมมือถือ ARPG ซึ่งเราจะได้ดำดิ่งสู่การผจญภัยอันมืดมน เรานั้นจะได้สวมบทบาทเป็นผู้กล้าขาวดำต่อกรกับบอส undead ปลดล็อกศักยภาพ และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อเพิ่มพลังฮีโร่ให้ถึงขีดสุดสำรวจสังหาร และเลื่อนระดับมอนสเตอร์และบอสมากมายกำลังรอเราอยู่ในคุกใต้ดินนั่นเองค่ะ ความสนุกของเกมนี้ก็คือจะมีสกิลของตัวละครที่มีให้มากถึง 4 สกิล เพื่อนๆนะคะ สามารถกระโดดฟาดฟันศัตรูแบบ combo หรือว่าจะหลบหลีกการโจมตีด้วยปุ่ม dash ก็สามารถทำได้นะ นอกจากนี้นะคะ ตัวละครหลายตัวก็มีให้เล่นจากการสุ่มกาชา ซึ่งแต่ละตัวก็มีทักษะและรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ จบกันไปแล้วกับเกมมือถือออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตในการเล่น ประจำเดือนมกราคม 2024 นะคะ ซึ่งเกมทั้งหมดนี้บอกเลยว่าน่าเล่นกันสุดๆเลย ถ้าหากใครชอบเกมทั้งหมดนี้นะคะแอดมินก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปหาดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันเรื่อยๆด้วยนะคะ และปีใหม่นี้นะคะ ก็ยังอีกยาวไกล ให้เพื่อนๆนะคะ ฝากติดตามช่องของเราไปนานๆด้วยนะ และจะมีเกมอะไรมาใหม่กันบ้าง แต่แอดมินก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ